Union City. I was back.
สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Beyond a Steel Sky นะครับสำหรับสำเนียงที่อ่านออกไปนะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับเกมตัวนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าโรเบิร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของโรเบิร์ตนี้เขาจะได้กลับไปในส่วนของบ้านเกิดของเขานะครับแล้วทีนี้บ้านเมืองของเขาก็เปลี่ยนไปเนาะจากเมื่อก่อนที่เป็นชนบทนะครับตอนนี้ก็เป็นเมืองที่เจริญขึ้นนะครับเราต้องตามหาความจริงนะครับก็คือในส่วนของเมืองนี้เป็นเมืองที่เจริญก็จริงนะครับแต่ว่ามีสิ่งชั่วร้ายหรือว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าเนาะโอเค ปรับแต่งอะไรพวกนี้อันนี้ผมเข้ามาปรับแต่งกราฟิกนะครับภาษาไทยแน่นอนนะครับไม่มีนะมีตั้งหลายภาษานะแต่ทำไมไม่มีภาษาไทยนะครับเสียดายนะ โอเค new game กันไปเลยเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนว adventure นี่ครับหรือว่าแนวผจญภัย
I'd already decided it was going to be my last night in Max's village.
บวกกับ puzzle อะไรประมาณนี้นะครับนะ ถือว่าใช้ได้อยู่
I was sorry to be leaving,
พวกนี้เราสามารถกด skip ด้านขวาได้เลยนะครับก็คือเราสามารถตัดบทตรงนี้ได้เลยนะครับใครเก่งภาษาอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้อ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้อินกับเนื้อเรื่องของเกมเนาะเพราะว่าเกมพวกนี้มันจะต้องเสพเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับเราถึงจะอินกับเกมนะครับส่วนกราฟิกเนี่ยครับมันจะคล้ายๆเกมหนึ่งบน
but I was restless again.
PC อ่ะผมนึกชื่อเกมไม่ออกอ่ะ เนี่ยกราฟิกมันจะเป็นสไตล์เกมหนึ่งบน PC เนาะ
Despair turned to hope. I was sure that if I could find where the stalker had gone, I would find Milo. Then, in the distance, I saw a girl crouching over a body.
อ่ะ อันนี้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครเนี่ยที่ชื่อว่าโรเบิร์ตที่เราได้บังคับเขาจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกในเกมนะครับจะเป็น โทนเหมือน comic อเมริกาครับ comic ของฝรั่งเขาเนาะ ประมาณนั้น โอเคคือที่ทุกท่านเห็นในวิดีโออาจจะไม่ชัดนะครับจริงๆผมเห็นในส่วนของจอ iPad ผมอะมันค่อนข้างโอเคนะ แต่เวลาตัดต่อไปอะผมว่าภาพมันจะออกโทนแดงๆนะ โอ้การเดินก็แบบ ดูเหมือนจะยุ่งยากไหมเนี่ยผมเดินถูกทางปะเนี่ย โอเคเนาะ เดินขึ้นไปข้างบน โอเค ถ้าเป็นการแบบเดินแบบเร็วๆใช่ไหมครับจะใช้เป็นแบบ แท็บ นะเดินมาเจออะไร
The girl was holding a device to the lifeless hand.
ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรนะครับ โอ้
Hey, excuse me.
ตกใจเลย
Who the hell are you?
I'm searching for a vehicle that...
Ah, no! Damn birds!
Wait, I just... Whatever that device was, the bird had it now.
โอเคครับผมมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าภาพในจอมันจะแดงๆนะครับแต่ว่า ในที่ผมเล่นบน iPad นะครับมันจะออกโทนสีส้มๆนะถ้าในคลิปวิดีโอถ้าเห็นเป็นโทนสีแดงๆอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกแบบนึงเนาะ
Corpse lay propped against a rock.
โอเค เราทำอะไรกับศพนี้ดีนี่ เหมือนจริงๆเขาให้เราเปิด Inventory อะครับ เราดูก่อนในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง อันนี้ใช้ไม่ได้เนาะอันนี้แล้วกัน นะเราดูนะครับมันจะไปหรือเปล่า นู่นครับปลาไปครับอาหาร โอ้โห ไปแบบง่ายดายเลยนะแหมเห็นแก่กินนะครับเห็นแก่กินแล้วทีแรกไม่ให้ผมเข้าไปในเช็คร่างกายของ ศพนะครับ
The girl had been doing something to the guy's hand.
ไม่ให้ผมเข้าไปเช็คศพเลยนะ
He'd clearly been dead for days.
ดูดิ ภารกิจของเราครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองนะครับ
The logo.
อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับนะ เหมือนเป็นสหพม
On the androids that had taken my life.
สหพันธ์สหอะไรสักอย่างนึง
The girl was my only lead.
<laughs> แล้ว ตัวเอกของเราก็เดินจากไปนะครับ
I had to follow her.
อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกในเกมจริงๆนะครับคือโทนเกมมันจะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนใน comic อ่ะถ้าใครชอบกราฟิกสไตล์นี้เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเล่นนะครับแต่ว่าต้องได้ภาษาหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สนุกกับตัวเกมเนาะเพราะว่าเกมนี้มันต้อง อ่านเป็นหลักนะครับแล้วก็แก้ปริศนาพวก puzzle ในเกมที่เราเจอนะครับภายในเกมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเมืองที่
Over the years, I'd heard rumors about the city of Pride since I left Johannesburg.
เรากำลังจะ ไปนะครับหรือว่าเมืองที่เรา แบบกลับมานะก็คือ Union City นะครับเมื่อก่อนจะเป็น เมืองร้างหรือว่าเป็นเมืองชนบทนะครับไม่ได้รับการพัฒนาอะไรขนาดนี้นะครับ
Finally got to see for myself.
ตอนนี้ได้รับการพัฒนาแล้วนั่นเอง ว้าวถือว่าตัวเมืองพัฒนาขึ้นนะครับแต่ว่าในเมืองนี้นะครับก็จะเป็นเมืองที่แบบทุกอย่างเจริญหมดนะครับแต่ว่าน่าจะมีสิ่งชั่วร้ายหรือว่าอะไรประหลาดอยู่ที่เราแบบต้องมาสืบสวนนั่นเองนะครับ เนาะ โอเคคือเหมือนตัวเกมนี้เหมือนจะมีภาคแรกด้วยนะแต่ผมไม่เคยเล่นภาคแรกไง ก็เลยบอกไม่ได้เอ้า เวลคัมต้อนรับกันแบบนี้เลยเหรอ <laughs> เดินแค่แบบตัวเอกเราเดินนะป้ายหลุด นี่ มันอะไรจะขนาดนั้น จริงๆตัวละครหลักของเราอะครับจะไปกับหุ่นคู่ใจตัวหนึ่งนะ ในการทำภารกิจนะครับ น่าจะตัวนี้หรือเปล่า
Welcome, unregistered Gaplander.
Well,
How can I help?
อ่ะไปต่อครับ คือเจอหุ่นหรือว่าเจอพวก NPC ในเกมนี้ครับ มันจะแบบเหมือนประมาณเราโดนสอบสวนนะครับ อะไรทำนองนั้นนะ แล้วก็จะมีคำถามที่เป็น choice ให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมี guideline จากระบบนะครับ จะเป็นติ๊กถูกเขียวๆนะสำหรับใครที่แบบไม่ได้เก่งภาษาอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนจะเป็น guideline ของระบบช่วยไว้
There was a strange smell,
เนาะ
and it was coming from the truck.
Union City นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเราเข้ามาใน Union แล้วนะครับ ที่ไหนได้เราต้องไปอีกข้างในนู่นนะครับดูดิโห เราเข้ามานี่เป็นแค่ประตูทางเข้านะครับ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะ เราไม่รู้ว่าบรรยากาศจริงๆของ Union City ที่อยู่ข้างในเป็นยังไงด้วยนะครับ โอเค เจอหุ่นอีกแล้วเอาแล้วแม่งหุ่นตามมา เฮล
Whatever it was trying to detect, I didn't have one.
Please obtain one at the immigration terminal.
เดี๋ยวเรามาช่วยเขาแล้วกันนะครับ ช่วยอันนี้ อ่ะ ซ่อมได้ไหมเนี่ย
Called upon my extensive background in engineering.
เราจะอัจฉริยะในการซ่อมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห แม่งโคตรโคตร genius <laughs> โคตร genius อะ
May be
อันนี้กำลังซ่อมอยู่ใช่ไหม เราไม่เป็นโคตร genius เลยนะ เราแค่ไปเตะ
Sorry,
<laughs> อะไรมันจะ genius ขนาดนี้นี่ครับ
What can I do for you?
bye แล้วเนี่ยไม่คุยอะไรเยอะแล้วขี้เกียจคุยนะครับ ผมข้าม skip บทสนทนาเร็วๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตัวเกมนะครับคร่าวๆใช่ไหมครับ ก็คือตัวเกมอ่ะจะคอยให้เราแก้ปัญหานะครับ ปัญหาที่เราเจออยู่ณตอนนี้ก็คือเรายังไม่สามารถเข้าเมืองได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีในส่วนของ ID card นะครับ แล้วเราก็ต้องคอยพูดคุยเกี่ยวกับชาวเมือง แล้วก็เดินไปสำรวจสถานที่ต่างๆใน map ณตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่สามารถเข้าไปในเมืองจริงๆได้นะครับ ในส่วนของ Union City ข้างในเนาะ ช่วงแรกก็น่าจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เราต้องหาเบาะแสนะครับว่า ID กง ID card อะไรแบบนี้นะครับ อยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่
Sign was directing me towards immigration.
สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นอกจากพูดคุยในส่วนของ NPC ต่างๆ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆหาเบาะแสไปนะครับ ใครที่จะเล่นแนวนี้นะครับ ถ้าไม่เก่งภาษาจริงๆ ผมว่าน่าเบื่อเลยนะอันนี้เอาตรงๆนะครับ นะกราฟิกอะไรพวกนี้ดูดีนะครับ แต่ว่าตัวเกมมันจะเป็นแนว Adventure นะครับ ใช้ภาษาค่อนข้างเยอะนะครับ ในการพูดคุยเนาะ นี่ครับ โอเค จะสนุกได้ก็เหมือนเกมPayflow ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยอ่ะเนาะที่จะเป็นกระแสกันอยู่ช่วงหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นตัวละครนะครับ NPC ต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปพูดคุยกับเขาได้นะ
She was the one who'd run away from me earlier.
นอกจากที่เราคุยกับคุณลุงต่างๆ
Excuse me.
เบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมครับ
Hello?
ตอนต้นคลิปแล้วก็
Me.
กลางๆคลิปนะครับเนี่ยเราสามารถมาพูดคุยแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเมืองแล้วก็ปัญหาที่เราอยากจะรู้นะครับ เราสามารถพูดคุยถามเขาได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง เด็กตรงนี้
Someone with a business interest in dead bodies.
เราก็สามารถ เข้าไปคุย กับเด็กได้
She seemed pretty normal.
นี่ครับแต่ทัชสกรีน2รอบจะเป็นการวิ่งนะครับ เดี๋ยวลองเอาน้องขึ้นไปเล่นบนเครื่องนี้หน่อยนะครับ
Hey,
My name.
I'm.
ตัวน้องเนี่ยน้องแม่งเข้าเมืองไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย คือ
What's wrong?
It's... You
เข้าเมืองเหมือนกันไม่ได้ใช่ไหมเราอ่ะ <laughs> โอเค
Well, I'm really...
Very
Yep. Anything I can help you with today?
จริงๆเราน่าจะหมุนให้ไอตัวนี้นะครับให้น้องเขาเล่นนะ จับแม่งโยนเราไปได้เลยไหม เอาเฮ้ยติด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 เอาแล้วติดนะครับ ติดแล้วแล้วดูตัวละครดูหน้าดงหน้าเด็กดีครับ
Hey, me.
What do you need, mister?
อ่ะระบายไปก่อนนะครับตัวละครมันค้างอ่ะเดี๋ยว เราเดินไม่ได้นะครับ เราขึ้นไปเล่นเองได้ไหมเนี่ย
A sturdy chain tethered the roundabout to the ground.
เราสามารถขึ้นไปเล่นเองได้ปะ
It was stuck.
หรือว่าเอาน้องคนเนี้ยเดี๋ยว อ๋อเหมือนมันติดอะไรอยู่ปะวะอ๋อเหมือนไอ้ตัวเนี้ย มันติดอยู่นะครับมันไม่สามารถหมุนได้ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาส่วนแฉลง มางัดนะครับให้น้องเขาเล่นได้เนาะ <laughs> ผมก็ลืมสังเกตไป คือบทสนทนาต่างๆผมกดข้ามรัวๆเลยนะภาษาไม่ได้เก่งอะไรนี่ครับถ้ามานั่งแปลมันก็นานอยู่ <laughs> โอเคครับนี่น้องได้เล่นแล้วเนี่ยครับดีใจนะ อ่ะหมุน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  หมุนครับหมุน โอเค หมุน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  <laughs> โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าบรรยากาศในเกมก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ลองมาเล่นกันดูนะครับเพราะว่าเกมมันเป็นแนวเสพเรื่องครับนะมันจะสนุกหรือไม่สนุกอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะผมก็ไม่สามารถบอกได้นะส่วนตัวผมไม่ได้เก่งภาษาไงก็อาจจะเฉยๆกับเกมตัวนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ